ยอ
นี่ เดินลาดนะ
โอ้ยเกี่ยวก็นอนเอาสั่งบังหมดห่อน
แต่เฮอนะยิ้มได้ยิ้มได้ยิ้มได้
เอ้ยวิธีเสร็จแต่ชื่อนั่นเนี่ย
เดี๋ยวก็เออ
ที่กับวิชบวิเซงอ่ะโหผมเนี่ยก็นำบ่เหมือนโหป้อผมเขามันน่ะเพื่อไปหมื่นป้องโหปลงยอดกับปื้นโหในล้านเขาติ๊กติ๊กมันล้านอันนี้เนี่ยมึงล้านขึ้นช่องอันนี้มาอันนี้
เน็ตที่อย่างเงี้ยยกมือกัน
กูยาหันดีกับบุปมีเลยมีเก่า
เดือด
เดี๋ยวก็อยากกับ
เขียวเนาะมันโกนพุ่นเนาะ
เออต้นเขาอ่ะ เกี่ยวแต่เกี่ยวว่า
มันมันโกนจัง
มาก็มีคือจะก็ตุ๋ย
อืม เขียนคือไปโดนแมงไอ้อย่างเหี่ยวใช่
มีที่ช่างอยู่อัน น้ำทะเลมันน่ะมันว่าน้ำเต้าหันมันน่ะ
แมงกะพรุนก้า
เออเออแมงกะพรุน อะไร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 
เน็ต เน็ตเลย พอเป็นเป็นปดุงกันนะกะนะปดุงยี่สั่ง มาหายามาก็มา ยามา
จ้ะ
อย่านอ อย่านอพอปดุงอมหรอกปดุงยี่อย่างหัน
หาลูกอุ้มที่อย่างนะหาละ
ปุ้นปุ้นหันละ
ฮะพูดจ้ะ กะ
ขอแห้ง
กอดยากอดยาก
ก็ยาก
ป้าป้าป้า จ้าจ้าจ้าอีก จ้าจ้าจ้าอันที่กินน้ำตะกะมาหรอ อ่ะ น้ำเออไม่ไอ้ใหญ่เอาน้ำมาเอาน้ำหันนะลูกน้ำอุ่นมันไม่ใช่แค่กิน
มีสีน้ำจ้าป่ะ
เย็น เย็นลงไป อันดูดดูดนี่นะ อันดูดดูดนี่นะ
จ้าจ้าจ้า น้ำน้ำ น้ำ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 ไปเลย
ดูเลย กินเลย
กินเอาป๊อก
เอาใส่กล้องเลยนะ
บึกยิ้มกะยิ้มละ
อืม
น้องมือมันอย่ายิบขามินขาเฉย ยักขา
เหมือนเปิด
พอแล้ว
น่ะละน่ะหัวละ น่ะหัวละ น่ะหัวเน็ตละ
เนี่ยไปตำเขาโคมหน่อยไป ไปจางมันไปไปมันจังจังแต่ว่าก็ตำ ไปตำเขาโคมหน่อยไปลุกท้ายไป
ยกตีนยำนี่กายำไม่นี่ เออยำไม่ ตึ๊กก็ ตึ๊กเออ ยำมาละยำมาละ เออ ตึ๊กก็เออละ ละ
เดินก็ไปหาโคมหน่อยไปตำโคมหน่อย ท้าย ยิ้มล่ะ เอ๊ะ มันยาวมันเป็นอย่าง
ไอตัวเขี้ยวเหรอ
เนี่ยดิ้นเลนี่บ่
พี่คือว่าเอาแล้วนี่ พี่คือว่าเอากะ
หมอว่าห้ามาลิ้นเลนะ เลบ่ออก
พี่คือว่าเอาอะ งับงับไปเจ็บเจ็บละ
ฟันเหรอ
บินไปปลุกอุ่มกะเอ้ย โอกำมากรคือปลุกอุ่มฟังกะไว้ โอกำมากรสั่งว่าว่าไปละกะ ว่าละ อย่ามัน อย่ามันเนี่ยยิงตัวน้อยอ่ะ ไม่ยามือห้องยาอีกอะให้เต้ยไม่ยา นี่เอาเขามือจกผู้ลังอีกอะ อธิทายหูอีกอะว่าละ จบแล้วจบหนึ่งแล้วอีกอะ อู้เรื่องใหม่ต่อกะ
จบ
อืม
ทางลุงอ่ะ
อืมกำเสนาเกงนี่ล่ะ
จบลังลุงอ่ะ
แล้วก็หนึ่งไปแอวพุ่น ส่วนให้จุให้สาพุ่นอีกอะ มาก็หันเฮ้อลงขึ้นน้ำของอีกอะ แล้วพอหูก็มาสัก ว่าเจ๊คงมีวัดนี้คือดี
อุ้มมั่งแต่เคยตัวมั่งนอนมั่ง นอนเล่นมั่ง
เดี๋ยวทำสุดไป
เริ่มจริงหนึ่งหนึ่งเลยนะ
เฮ้ย เย
เฮ้ย้
พอยาวพี่นั่นเหรอ
อัน
เอาด้ นี่ ลึกตึกตักแล้วหัน
เล่นดีอะ
ผมน้อง
วุฒิเบก็คือจังหวะแม่เก่งคอม เออคือว่าก็พี่จะได้ก็แป้งอะไรปลาก็มีอยู่หมอเนี่ยกินก็ยุดก็ยิน มุจังเยะกังกินโอ้ โอ้ยไปก็ด้วยมาอยู่นะ
ตัว
หนิงกี่ขวบแล้วเนี่ย
เจ็ดเจ็ดหกเลยหกหน่อย
หก หกโข เจ็ด เจ็ดแล้ว โอ
ไม่เนาะ
้ เจ็ดจะมาตัวเล็ก มาตัวน้อย <laughs> เลยถึงเจ็ดโขบจะมาตัวน้อยเต้น้อยว่ะ
ตัวสี่
อันนี้เอาไว้กิโลเนี่ย
มา
กิโล
กี่กิโลนะสองโลป่ายเนาะ
ไหนวะ
เนี่ยแต่สามก็สอง สองโลป่ายได้
ไอ้มันก็มันก็มีหกกิโลปลายแล้ว
สาม เออว่ามันตอนมันเกิดเท่านั้น
เออตอนมันเกิดมีสามกิโลกับสามเมตรอะ
นี่อย่างนี่อย่างนี่อย่าง
สามโล
ฮะ นี่อย่างนี่อย่าง เจ้าปากเจ้าปากปุ้ยอะนะปุ้ยอะเจ้าปาก เยอะอย่างนะ
กูจะยุ่
นี่จะนั่งไม่ถึงใหญ่เลยครับผมจะไปช่วยเนอะ ชี้ขันซึกอีกที มาแล้วโกมนำเอ๊ โกมมานั่งโกมดีๆกะ
ยาแก้ถ่ายเหลว
เอ๊
ยาแก้ถ่ายเหลว ถ่ายเหลว ภาษาคำเมืองไงนะ ยาแก้ถ่ายเหลว ลำไส้
เฮ้
เนี่ยยายาแบบให้หยุดอึอะ ยาก็เขียนยาลำไส้
เอาไป
ก็เข้าไปดิ่งง่ายๆ ไป
ไปไปหนาปลูกอมเชื่อนะไปไปเราลูกอมไปขายเอาปลูกไปไปใช้เน็ตไปไม่ใช่ใช้เน็ตไปอ่ะ เอาเงินเราไป
ผ่านละ
นอนนอนนอน นอนไปกะ ได้ อ่ะจ้าก็ลูกน้องอมกะ ได้
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเย็นนะบูเต้
เงยก็เพราะของงานกะ เขาพวกเขาอีกอ่ะ ย้ายเขาพวกเขากล่องอีกอ่ะพอเขาหรอก
บึ้ดมาของละเนี่ย เอาเถอะดีว่า กินข้าวได้มาดันกินนะ
จดอะไรเดี๋ยวมันไม่อันที่เขาการนี้ก็ไปจดแถมโลก้อนอยู่โกโลโกโลที่พุทธแล้ว ร้องแล้ว
ไม่ว่า
อันนั้นปาด หอยขึ้นได้
โอ้ย เริ่มงานแล้วกัน